สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ คอปลาอินทรีย์เค็มห้ามพลาดเลยค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ปลาอินทรีย์เค็มนี่แหละค่ะ ไม่ควรผ่านการแช่น้ำแข็งมาก่อนนะคะ สังเกตยังไงนะหรอคะ ให้สังเกตที่เนื้อเขาเลยค่ะ จับดูนะคะ เนื้อเขาต้องนุ่มนั่นเองค่ะ ไม่แข็งกระด้างนะคะ และข้อที่2นะคะ ให้สังเกตดูที่เนื้อปลานะคะ ต้องไม่มีคราบเกลือติดนั่นเองค่ะ เนื้อต้องนุ่มนะคะ ไม่มีคราบเกลือติดค่ะ สังเกตดูที่เนื้อปลานะคะ หรือผิวหนังของปลานั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ และข้อที่3นะคะ ให้สังเกตที่เนื้อปลานะคะ ต้องเป็นสีชมพูค่ะ ตามภาพนี้เลยนะคะ เนื้อนิ่มไม่มีคราบเกลือแถมเป็นเนื้อสีชมพูนะคะ ได้ปลาสดอร่อยแน่นอนค่ะ และต้องไม่มีกลิ่นฉุนนะคะ สังเกตจากเนื้อปลาอินทรีย์นี่แหละค่ะ ต้องไม่มีกลิ่นฉุนนะคะ โดยส่วนตัวของเจ๊กุ้งแล้วจะใช้น้ำมันปาล์มในการทอดเนื้อปลาอินทรีย์นะคะ เพราะว่าจะช่วยเพิ่มรสชาติของปลานั่นเองค่ะ ลองดูนะคะ และที่สำคัญนะคะ โดยส่วนตัวของเจ๊กุ้งนะคะ เจ๊กุ้งจะไม่ซื้อปลาอินทรีย์ที่ดองในน้ำมันนั่นเองค่ะ ใช่แล้วค่ะ การที่เจ๊กุ้งไม่เลือกปลาอินทรีย์ที่ดองในน้ำมันนะคะ เพราะว่าเจ๊กุ้งสามารถเลือกชิ้นที่เราต้องการได้ค่ะ เลือกชิ้นที่ใหม่ๆสดๆได้นั่นเองค่ะ และอย่าลืมนะคะ ทอดปลาอินทรีย์เค็มนี่แหละค่ะ ควรใช้น้ำมันปาล์มหรือน้ำมันหมูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ